แอดไว้ศูนย์รวมสินค้าและบริการด้านไอทีครบวงจร นึกถึงไอทีนึกถึงแอดไวจำหน่ายและซ่อมครบจบที่เดียว
เป็นอีกครั้งและอีกครั้งนะครับที่สโมสรบาร์เซโลนาทีมใหญ่แห่งลาลีกาสเปนต้องจอดป้ายเพียงรอบแบ่งกลุ่มของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ครับผมเกิดขึ้นกับพวกเขาถึง สอง ปีติดต่อกันชนิดที่เกินความคาดหมายไปเยอะว่าทัพอาซูกราน่าจะมาอยู่ในจุดนี้ได้โดยสถานการณ์ล่าสุดของพวกเขาครับคือตอนนี้ร่วงไปเล่นในศึกยูโรปาลีกอีกครั้งภายหลังผลงานในถ้วยใหญ่ลงสนามไป ห้า นัดเก็บไปเพียง สี่ คะแนนเท่านั้นเป็นอันว่าทีมของชาบี้เอร์นันเดสนะครับผมตอนนี้ต้องหยุดเส้นทางเอาไว้แต่เพียงเท่านี้และกลายเป็นการฉายภาพซ้ำจากเมื่อซีซั่นที่แล้วเลยและก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าบาร์เซโลนาเกิดปัญหามากมายครับโดยเฉพาะผลงานในสนามภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์คูมันซึ่งถ้ามองแค่ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็กลายเป็นความน่าผิดหวังอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาที่ถูกจับสลากมาอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้หินจนเกินไปประกอบไปด้วยตอนนั้นนะฮะบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้าและก็ดินาโมเคียฟครับแต่ทว่าด้วยการออกสตาร์ทสองเกมแรกด้วยการพ่ายรวดแม้พยายามจะเร่งเครื่องในช่วงหลังๆนะครับอีกทั้งยังมีการเปลี่ยนมือกุนซือจากคูมันมาเป็นชาบี้เอร์นันเดสแต่มันก็ไม่อาจจะกู้สถานการณ์ที่มันหนักอยู่แล้วได้นะครับสุดท้ายบาร์เซโลนาก็มีอันต้องตกรอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพัน กันเลยทีเดียวเชกเช่นเดียวกับซีซั่นนี้ครับโอเคแหละครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือดวงด้วยครับที่จับฉลากมาอยู่ในกลุ่มที่แข็งที่สุดในรายการนี้ประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิกเจ้าเก่าอินเตอร์มิลานวิกตอเรียเพลเซนแต่ทว่าภาพที่ออกมาครับมันดูไม่ค่อยโสภาสถาพรเท่าไหร่ครับหากเราตัดเกมที่ดวลกับวิกตอเรียเพลเซนออกไปนะครับเพราะด้วยชื่อชั้นนักเตะเนี่ยมันห่างชั้นกันแบบไม่ต้องวัดไม่ต้องแข่งครับการดวลกับทีมใหญ่ๆในระดับใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นเสือใต้บาเยิร์นและก็งูใหญ่อินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาสอบตกเป็นอย่างมากครับจนถึงตอนนี้การดวลกับบาเยิร์นสองเกมที่แพ้รวดชนิดที่ทำประตูไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียวและก็ยังโดนถลุงไปถึงห้าตุงหรือจะเกมดวลกับอินเตอร์ที่เก็บได้เพียงแต้มเดียวชนิดที่กระเสือกกระสนพอสมควรอีกด้วยครับดังนั้นแล้วนี่นะครับผมจึงเป็นที่มาของความล้มเหลวในการตกรอบแบ่งกลุ่มสองซีซั่นติดต่อกันครับโดยเหตุการณ์ตกรอบสองซีซั่นติดต่อกันนะครับผมนี่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปีซึ่งครั้งล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะครับต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ นู่นเลยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนนั้นกุนซือที่กุมบังเหียนมีนามว่าหลุยส์ฟานกันครับวกกลับมาที่ผลงานในซีซั่นปัจจุบันของบาร์เซโลนานะครับสิ่งที่เราได้เห็นชัดเลยก็คือเกมรับที่มีปัญหาครับเสียไปมากมายถึง สิบ ประตูจาก ห้า เกมรวมไปถึงระบบทีมต่างๆเมื่อมาเจอกับสโมสรที่เขี้ยวลากดินสโมสรที่เขามีระบบการเล่นที่ชัดเจนก็กลายเป็นว่าพวกเขาโดนโหมกระหน่ำอย่างหนักอย่างชาบี้ครับออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่โดนบาเยิร์นถลุงในนัดล่าสุดว่ายอมรับครับบาร์เซโลนาของเขายังมีอีกหลายจุดมากๆที่ต้องแก้ไขปรับปรุงแม้จะมีการนำเรื่องผลงานดีกว่าในเกมที่บุกไปเยือนมิวนิกมาพูดแต่ถ้าว่าท้ายสุดแล้วนะครับผมเกมฟุตบอลเนี่ยมันนับที่การทำประตูครับต่อให้รูปแบบในสนามมันจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับผมแต่เจาะตาข่ายไม่ได้ สุดท้ายมันก็เท่านั้นครับไม่มีใครครับจะจดจำความสวยงามของผู้แพ้ได้ดีเท่าคนที่ถูกยกมือเป็นฝ่ายชนะครับส่วนเปดรียกเรื่องของประสบการณ์มาพูดถึงว่านักเตะในทีมเนี่ยต่างมีประสบการณ์กันน้อยมากนะครับซึ่งมันก็ย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจในการแข่งขันในสนามมันก็เลยสุดท้ายครับกลายเป็นภาพที่สรุปได้ง่ายๆว่าบาร์เซโลนาในตอนนี้ยังไม่ดีพอในการรับมือกับเหล่าทีมเขี้ยวลากดินต่างๆในแชมเปี้ยนส์ลีกครับไม่ว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะมีการเสริมอาวุธอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นพี่เลวานชำนาญยิงเอามาจากบาเยิร์นมิวนิกหรือจะเป็นแข้งรายอื่นเอาเข้ามาเพียบแต่ทว่ามวลรวมทั้งหมดทั้งเรื่องของการจับสลากผลงานในสนามฟอร์มที่ร้อนแรงในบอลลีกกับฟอร์มในบอลถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกเลยว่าแตกต่างกันอย่างหน้ามือกับหลังตีนดังนั้นแล้วมันก็พอจะบอกได้ว่าระดับทีมของบาร์เซโลนาตอนนี้ยืนอยู่ณจุดไหนกันแน่แน่นอนล่ะครับว่าการร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้นะครับมันย่อมส่งผลในหลายๆด้านที่สำคัญครับไม่แพ้ความสำเร็จที่ทีมอยากจะคว้ามาครองนั่นคือเรื่องของตัวเงินที่มีการเปิดเผยออกมาว่าทีมเนี่ยนะครับผมเอาแค่บาร์ซ่าไม่ได้ไปรอบต่อไปเนี่ยแค่นี้ก็ชิบหายรายได้ไปมากถึงยี่สิบล้านยูโรและแน่นอนล่ะครับว่าต่อให้คว้ายูโรปาลีกมาครองได้เนี่ยในบั้นปลายมันก็ไม่อาจจะเทียบเท่ารายได้ที่เสียไปเลยครับแต่ในอีกมุมมองนึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทดแทนและมอบรางวัลบางอย่างให้กับแฟนบอลที่จงรักภักดีต่อทีมจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาตอนนี้ย่อมเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์พอสมควรกับแชมป์เก่าห้าสมัยครับเพราะถ้าย้อนกลับไปในช่วงหลายปีเอาแค่รอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยอย่างไรก็ต้องมีชื่อสโมสรบาร์เซโลนาบรรจุไปหนึ่งในแปดพร้อมถูกมอบให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งทุกปีที่มียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมแข่งขันเนี่ยบาร์เซโลนาก็จะเต็งมาทุกครั้งเลยในการเอื้อมมือไปคว้า trophy แต่ทว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนี้ครับกลายเป็นภาพที่แตกต่างกลายเป็นภาพที่เราไม่คุ้นชินเลยครับเพราะว่าตอนนี้บาร์เซโลนาปัญหามากมายเต็มไปหมดครับเชื่อว่าตอนนี้เหล่าผู้บริหารคงจะไม่ให้ทีมเหยียบย่ำอยู่กับที่แบบนี้ต่อไปอีกแน่ซึ่งทีมเองก็คงต้องทำอะไรสักอย่างให้กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งส่วนอนาคตของชาบี้เอร์นันเดสซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการร่วงตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแบบนี้มันก็จะไปสร้างความผิดหวังขั้นใหญ่ให้กับแฟนบอลแต่ทว่าในเรื่องของความมั่นคงสำหรับการงานครับตัวชาบี้เองครับต้องยอมรับว่าเก้าอี้กุนซือของเขายังคงแข็งแกร่งไม่ถูกปลดออกจากตำแหน่งง่ายๆแน่ครับเหตุผลสำคัญที่ชาบี้จะไม่โดนไล่ออกง่ายๆเลยก็คือระบบแบบแผนที่ตอนนี้กำลังดำเนินไปในทิศทางของตัวเองครับรวมไปถึงนักเตะที่ดึงเข้าสู่ทีมเนี่ยมันก็มาจากชาบี้ทั้งนั้นและมันกำลังอยู่ในช่วงกระบวนการการพัฒนาแบบต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพี่เลวานนะเคซีเย่กุนเด้หรือจะเป็นมาโกอสอลองโซและอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้เครดิตเขาด้วยครับคือผลงานในลาลิก้าสเปนก็ต้องบอกอยู่ว่าบาร์เซโลนาก็ร้อนแรงมากพอสมควรนะครับแม้ตอนนี้จะไม่ได้รั้งจ่าฝูงรั้งแค่อันดับสองของตารางแต่ถ้าว่าผลงานที่ตัวรังสรรค์ออกมาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับการกวาดไป ยี่ ยี่สิบแปด คะแนนจากการลงสนามเพียง สิบเอ็ด นัดตามเรอัลมาดริดเพียง สาม คะแนนเท่านั้นและถ้ายังคงความร้อนแรงไว้ในลีกก็มีโอกาสจะแซงเรอัลมาดริดได้ทุกเมื่อส่วนทางฝั่งโจลาปอต้าผู้บริหารเองครับก็ยังคงหนุนหลังชาบี้เอร์นันเดสแบบเต็มที่ตามที่ให้คำสัมภาษณ์ล่าสุดว่าเรารู้ดีว่ามันเป็นในช่วงการสร้างทีมนะก่อร่างสร้างทีมมันก็คงจะแข็งแกร่งลำบากแต่สิ่งที่เราอยากบอกแฟนๆก็คือการมองไปข้างหน้าชาบีจะทำให้เด็กหนุ่มทุกคนที่เล่นในทีมเติบโตขึ้นไปอีกก็คงชัดเจนแล้วครับว่าจากนี้บาร์เซโลนาคงจะมุ่งเน้นไปที่เวทีลาลิก้าเป็นใหญ่อย่างแน่นอนแต่ถ้าว่าในยูโรปาลีกเองพวกเขาก็คงไม่ปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆอย่างน้อยครับมันก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ชาบี้สามารถไล่ล่านับหนึ่งในการคว้าถ้วยแชมป์ของตัวเองในฐานะการเป็นกุนซือแต่อย่างไรก็ตามครับการร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกแบบสองซีซั่นล่าสุดติดต่อกันนี่ก็จะเป็นเรื่องเร่งด่วนให้ทีมนะครับผมต้องตามแก้ไขโดยด่วนเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันเลวร้ายซ้ำรอยจนเกิดเป็นการตกรอบแบ่งกลุ่มครั้งที่สามในซีซั่นหน้าแต่ถ้าว่าจะแก้ไขในทิศทางไหนนะครับจะดึงใครเข้ามาเสริมจะแต่งเติมทีมอย่างไรบาร์เซโลนาในอนาคตอันใกล้คงน่าสนใจไม่น้อยว่าจะแต่งตัวอย่างไรซึ่งตอนนี้แหละครับโฟกัสทุกอย่างของบาร์เซโลนานั่นคือการไล่ล่าแชมป์ลาลิก้าให้กลับมาอยู่ในการครอบครองของพวกเขาอีกครั้งให้จงได้และขอบสนาม INSIDE คลิปนี้ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานึกถึง ไอ ที นึกถึงแอดไว้จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวแอดไว้คลับนะจ๊ะและขอบสนาม INSIDE ตอนหน้าจะเสนอเรื่องอะไรปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ